สวัสดีครับผม พรานหนุ่มป่่าซางครับผม มื้อนี้ออกหมายครับผม มาสามคนครับตอนนี้พรานเตาต้มเตี้ยมกำลังกินเขาวอยู่ครับ
ครับผม
ของทัพด้วยเดินด้วยท้องครับผมมื้อนี้มาเทสต่อครับผม ตอกที่ออกมาครับผม ตะคูเหรอ นี่พรานเตาเทสซอยครับผมเทสผู้เดียวคือสิบ่ไหว นี่ครับผมหนึ่งสองสามสี่ ครับผมอันนี้ตอกพรานหนุ่ม สี่คู่ครับผมที่พรานหนุ่มออกมาเป็นติ๋วหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตอกเนื้อสามครับ มาเบิ่งว่า <coughs> สิมีตัวบ่ครับผม มากันสามคนครับผมครับ สร้างไส้ เราลงไปตารางนะครับผม นี่ สภาพไม้มันเป็นมืดๆไว้ เป็นมั่วๆนะครับผม กล่องบซุ่ม เอาจังมาลุ้นกันครับผม ตอนนี้เวลากับประมาณหกโมงแล้ว นาฬิกา ครับผม หกโมงสิบสองนาทีครับผม เริ่มสลัวสลัวแล้วครับ เตรียมให้เรียบร้อยครับผม ตอกติวครับผมทำงานครับ ตกเอฟเลยครับผม โอ้ยลากไปเค็มไปแล้วครับ คิดไม่ทัน ฉีกนิ่มๆนึงครับผม ขออนุญาตจัดการกันครับผมแต้มที่สองมาแล้วครับ ครับผมจุดเดียวสองตัวครับผม เจอมันเรียบร้อยครับ ตัวนี้ดินตายแล้วครับ ตัวนี้ถือขี้โผนพอดี เพราะตัวนี้ห้องแล้วตัวนี้แล่นมากผมผมก็ซ้ำอีกครับผม อ้าว เรียบร้อยคือกันครับ ตายสองครับผม มันๆครับผม เจิมให้เรียบร้อยครับผมตอกโทนครับผมเอ้ยตอก ตอกติวครับผม ตอกติวครับผม นี่ครับผม เจิมให้เรียบร้อยครับผม นี่ครับผม เจิมให้เรียบร้อยครับผม เจิมเลือดให้ โอเคครับผม เจิมให้เรียบร้อยครับผมตัวนี้ เดี๋ยวจะเอาคู่อื่น ลองครับผมมาไหน โปรด คู่นี้เทสให้เรียบร้อยแล้วผม โอเคครับผม โอ้พี่น้องเหตุการณ์บ่คาดฝันครับผมพี่น้อง สาย มัด หนังติ๊กเอ่อ ผายิงหนูผ้านมขาดครับผม ดึงดูไรครับผมมันขาด นี่ครับฉุกเฉิน ใส่ เวลาฉุกเฉินครับตัวนี้เป็น สายเกิบบูทครับผมรองเท้าบูทเท่านี่แหละครับผมสายที่ห้อยอยู่ข้างข้างนี่ ครับผมใส่เวลาฉุกเฉินครับผม นี่ครับผม ใส่เวลาฉุกเฉิน ได้แดงๆนี่ได้มาจากไหนครับผม ก็ได้มาจาก นี่นะครับผมคอดีครับผม ตอกห้องลูกค้าเอามาเทศ ตัวนี้ผมจะใส่ เชือกใส่ได้นะครับผมถักนะครับผม นี่ผมจะใส่ได้ถักนะครับผม นี่ครับผมผมก็เอาไล่ไล่ออกจากนี่นะครับผม มามัดนะครับผม อ่าเหตุการณ์ ไว้ประทังนะครับผม ประทังนะครับผม เอาให้ใส่ได้ก่อนมือนี่คืนนี้ครับผม คู่ใดที่พนมเทศพันก็สิเก็บไว้ให้ก่อนนะครับผมเนี่ย เอาคู่ใหม่ ไปเทศให้อีกครับผมเอา เงาต่อพี่น้องเมื่อกี้นี้ เชือกขาดนะครับผม พอดีได้เชือกสายเกือบบุตรแล้วก็ สายได้ถักครับผม มามัดสำรองไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็เวลา เวลา เวลาเอ่อเกือบสองทุ่มแล้วครับผม เอายาวต่อครับผม เนี่ยหนู โอ้ยพันโต ไต่เฝ้าอยู่มองๆอยู่นะครับเอายังเด็กกันยาวต่อครับผมพี่น้องลุยต่อ ยาวต่อครับพี่น้อง เอาพอดีเอาพันโตมาพอดี หนึ่งเด้
คือทรงคืออยู่ครับ
โอ้ใส่กลางหัวเลยครับผมโอ้พันโตยิ่งแม่นเนี่ยนะครับผม นี่ครับผม
เขาโบกเขาโบก
เอา
ค่อยกันไป รอแต้มต่อไปครับผม
เอายาวๆโอ้เมื่อกี้นี่
แต้มรอแต้มต่อไป
ถ้าบ่ได้ไอ้เสือกเกือบบูดไอ้พัน <laughs> พันโตก็ดิแย่เลยครับผม
ใส่สวยครับใส่สวย
<laughs> ฉุกเฉินครับผมใส่เวลาฉุกเฉินนี่แหละ เอายาวต่อผมมาเนี่ย เขามาสองตัวครับผม โอเคครับผมขอจัดการก่อนครับผม เดี๋ยว เจิมให้เรียบร้อยนะครับผมคู่นี่ ลุ้นแต้มต่อไปครับผม โอ้ยรอบแรกอย่างขาดอีกรอบพี่น้อง นี่รอบสอง ขาดอีกครับผม เป็นเชือกมัดรองเท้าสำรองครับผม รอบแรกพานม มาหอดรถรถแล้วครับผม ถามมูอยู่รถนี่แหละ เพราะว่า ยางขาดครับผมยิงบ่ได้รอบแรก เอกตัวแล้วเนาะ เดี๋ยวนับเบิ่งก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคครับผม รอบแรก พานมยิงได้เก้าตัว เดี๋ยวถามหมู่กันครับผม รอสร้างไส้ครับผม ว่าสิมี เสือกเปลี่ยนให้บ่เนาะครับผม โอเคครับผม แก้ปัญหาได้แล้วครับผม รอบที่สอง ใส่นี่นะครับผม เครื่องร่างของขลังเนี่ยซอยครับผม
โอ้ย
แก้ไขปัญหาไปครับผม
ลายอุบาทสร้างกันนะ
เรียบร้อยครับผม
แล้วความสร้างปูนบ่วะ
โอ้สร้างไส้ไป เอาสร้างไส้กันมาพอดีครับผมผมก็เทสแล้วพอดี โอ้ย ไปเบิ่งกัน เหลืออีกตัว
หามันนี่
เออ
เฮ้ยได้ปะ
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว
เนี่ยตัว หนูใหญ่มาหาว่าอะไรแต่หลายว่ามันเห็นเดี๋ยวใจ หนูเขาทั้งหลังมันเปลี่ยนแปลนนี่นะ
อืม
เฮ้ยประมาณด้วย
โมมันวะทั้งนี้ก็โอ้ยค่าจะ
เห็นบ่ตัวใหญ่
ปืน
ยางขาดดิ
อย่างขาดสองเทียเนาะ ทีนึงเอา เสียกกันรองเท้าโตเนาะ
หนูตัวหน่อยหนูตัวใหญ่กว่านี้นะเว้ย
มันนี้ก็สิบ่ขาดอีกด้วยนะขาดอีกก็สิได้นั่งเบิ่งหมู่ละบัดนี้
ไปโคกม่วงอยู่บ่ต้อง
ท่านได้ยองไปมื้อนั่นน่ะ
กะยองอยู่แล้วแต่ว่ามันยองเขาก็ยองเขาก็ว่าเขายองเขายองในสามสี่ตัวไปแล้วมัน
เอา เดี๋ยวยังติดตามกันต่อไปครับผม ลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับผมยกหนึ่ง
เขาไปปลาบักขามก่อนมากัน
เออฟังกันแปดคนได้สิบสี่
สรุปผลงานยังไม่ซอครับผม ไปมาขึ้นในสามคน พันนมพันโตแล้วก็ สางไส้ครับผม ผลงานที่ได้ก็ ที่เป็นนาที่ที่พอใจครับผม ประมาณนี้ครับผม สำหรับเช้านี้ก็ ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ